สวัสดีครับอยู่กับผมช่างเขียวสายแตกครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีก่อน สวัสดีไหน <laughs>
<laughs>
หน้ากับขาวมึงนายติ้นยัง แก่ไหม
ไหน
เอามันคือดำให้เนี่ยน่ะ
ฮะ
หนาคือดำเนี่ย
โอ้โห
<laughs> ดำแต่เกิดพี่ <laughs> นี่นะจะเป็นร้านนี่แหละบางโขงโรงเรียนร้านนี่ตัว วันนี้เราก็จะมาปะยางให้เสียปาล์มครับ ร้านที่พินิจมาเท มาเกตบดอัดอ่ะ จำได้ปะ
จากแล้วแนมแดกมา
นี่ร้านนี้แหละครับ รถตักยางรั่ว รั่วตั้งแต่เมื่อวานเด้ ร้านใหม่นะนายจำบ่ได้บ่ที่ เอาเข้าทางไหนวะ โอ้ร้านติดกันที่พินิจมาเกตบดอัดน่ะแล้วพินิจเป็นคนมาเทนำ สวยจัด โอ้โหรถตักยางรั่วมีคนอยู่หรือเปล่านี่ เสียปาล์มปรเมศ
เขาคนยังไง
มันเส้น นายเติมลมก่อนเด้อขึ้นไปเลย
มัน
โอ้ ถึงแล้วครับ ฮะ อย่างนะ น่าสิว่ามีคนอยู่เขาน่าจะไปข้างนอก นอนหรือเปล่า คันนี้รถไปแม่นรถเล่าแม่นรถเซียนั่นบ่ เสียตะหรือเปล่า เหมือนรถเสียตะนะครับคันนี้ เมฆขับคันไหนนาย ขับคันไหน โอ้ คันนี้รถเสียซิดหรือเปล่า โชกุนรุ่งเรือง สุดยอดทุกคันครับ เสียปาล์มบอกว่าร่วงแต่เมื่อวานครับ พอดีผมติดงานอยู่มาไม่ได้ โอ้โห เทพื้นเองมั้งนี่ น่าจะกำลังจะลงตาชั่งนะครับ เนี่ยแต่ร้านนี้ร้านเก่าติดกันเลยครับ โอ้ไม่ได้เครื่องตัดหญ้ามานาย ตัดหญ้าให้วัวไหม เอาลงทำไมวะนี่ เสียนิดแหละมาเทร้านนี้
อันนี้หายแล้วเหรอ
อือหือจุกใหญ่นายเอาหัวเป่าเลยหมุนสอนออกแล้วหัวเป่าเลย
ฮะ
ฮะ
อันนี้หายบ่
ทำอะไร
นี่มันไม่เห็นอ่ะ
เอาแมลงใหญ่เลยจะแมลงเล็กขึ้นยังไงเลย
ไม่รู้
หัวเป่าอ่ะ หมุนสอนออกก่อน เป็นจุกใหญ่ คิมไหม ได้แล้ว ยางรั่วนะ รถตักยางรั่ว น่าจะไม่มีคนอยู่ลานแม่นบ่นาย
ครับพี่อันน่ะกับของเขากัน
ผมมี ไผ ก็ยังว่าบ่แม่นคนละลานยังว่าห่วย
อันนั้น
แต่ก่อนมาเซาลานนั่นแหละมาเซาตาก มันเป็นลานตากนะเอามันขึ้นมาจากเขมรปุ๊บมันจะมีความชื้นไง เขาก็สิมาตาก ตากให้แห้ง บ่แม่นดีได้มันเขมรดินก็หลาย
บ่
ขอนไม้ ขับไหมรถพ่วงนี่ ขับไหมขับคันไหนบอกเดี๋ยวจะสมัครให้
อัน ไหนก็ได้
คันที่เก่าที่สุดใช่ไหม
อันที่เก่าที่สุด
เด็กน้อยชอบขับรถเก่า แล้วอะ
น้องก็ถูกไปบ้า
อะไร แป๊บเดียวแหละ รั่วใหญ่บอกไม่ขึ้นเลย ขึ้นแล้ว เร็วๆอะ เร็วดิ โธ่
โหขึ้นไม่ทันผมแย่เลย
มันขึ้นไม่ทันหรอ ขึ้นแล้วนี่ เร็วดิ ขึ้นแล้ว ต้องเติมลมนะครับมันจะได้ขึ้นแมลงง่ายๆนะครับใช่ไหม
นะครับ
นะครับนะ พี่น้องนะ ใครพี่น้องเอง <laughs> ขึ้นแล้วครับ โอ้รถตักคันนี้น่าจะเก่านอกหรือเปล่า ได้ยัง
ยัง
เร็วดิ ได้ยัง
ยัง เอา
ฮะ
เร็ว
เหล็กแผ่นไหมเดี๋ยวมันสุดก่อน
ฮะ
ไหน เหล็กแผ่นไหมล่ะอยู่ไหนอะ ถ้าได้เหล็กแผ่นมันจะดี กลัวมันไม่ลอยไง ได้ยัง
ดูนี่
สุดไปวะ ขึ้นไหมมันขึ้นไหม ได้ยัง
อีก
เยอะไหม
อีก โอ้
ฮะ
โอ้
เอาลงหมอยนะ
อืม
ขับคันไหนนะ เดี๋ยวถามเถ้าแก่ให้ เด็กน้อยอยากขับรถพ่วงครับ คันแรกนี้น่าจะเป็นรถเสี่ยสิทธิ์นะ ปราสาทครับ ของเสี่ยปาล์ม มีแต่คันแจ่มๆนะครับ เดี๋ยวจะเดินไปดูใกล้ๆ คันนี้ วิกเตอร์ครับ น่าจะขึ้นมาแต่เมื่อวานนะ แกน่าจะกลับบ้านครับ ปรเมศ คันนี้ก็วิกเตอร์ คันนี้ก็น่าจะเป็นรถเสี่ยสิทธิ์นะครับ เด็กก้าอันนี้ก็ ของเสี่ยปาล์ม เสี่ยสิทธิ์จะ2คันครับ คันนี้แล้วก็คันแรก เสี่ยปาล์มคันนี้ครับ สุดยอดเลยครับ น่าจะกลับบ้านนะครับ น่าจะกลับบ้าน โอ้ สายแบกรู้กันครับ เต็มกล่อง ป๊าด หม้อก๋วยเตี๋ยว โห ท่อพี่น้อง สุดยอดนะครับ ของแท้ ของแท้ครับ ของแท้ นี่น่าจะ คันนี้ลงมันแล้วครับ น่าจะตาก เสี่ยปาล์มน่าจะ เทพื้นเองนะครับ บางส่วนก็น่าจะจ้าง คันนี้ก็น่าจะยังไม่ลง คันนี้ก็ยัง เมื่อก่อนเสี่ยปาล์มน่าจะเช่าลานฝั่งนู้น ค่าเช่าแพงบ่ เอาบอกลมลงดิ ดูมันขึ้นไปขับรถตักเฉยเลย ขับเป็นไหมนะ เฮ้ย น้ำอะไรออกไหน ข้างใน น้ำอะไร น้ำ ฮะ น้ำอะไร น้ำมันบ่
น้ำฝน
อ๋อ น้ำฝน เอาเนี่ยมา บอกลม เบอร์ 36 หรือ 35 นี่ 38 อ่ะ ขออนุญาตปะยางครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายหน่อย